สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิญญาพัฒน์นุรักษ์รำรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตะโกนะคะ ก็จะขอเชิญพี่น้องนักท่องเที่ยวนะคะ ชมหมู่บ้านว่าวของตำบลบ้านตะโก ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลายที่จะพาท่านได้ไปชมเชิญค่ะ ในซุ้มบ้านว่าวของตำบลบ้านตะโกนะคะ จะมีสินค้าโอท็อปที่เป็น สินค้าส่งออกของตำบลบ้านตะโกคือกระยาสารทนะคะ ซึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าว คือข้าวที่ได้จากการเก็บเกี่ยวของชาวนาของพี่น้องชาวตำบลบ้านตะโกนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะเป็นอันนี้เรียกว่าข้าวตอกนะคะ ซึ่งเอาข้าวเปลือกมา ใส่กับหม้อดิน พอตั้งมีความร้อนมันก็จะแตกนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวพองซึ่งทำจากข้าวเหนียวนะคะทำจากข้าวเหนียว หลังจากนั้นนะคะ พี่น้องคนที่ทำนะคะ ก็จะเอามะพร้าวที่เป็นลูกนะคะมาขูดนะคะ ขูดคั้นเอากะทิเอาไปต้ม แล้วก็ใส่น้ำตาลขอน้ำตาลปึกหน่อยนะคะ อันนี้คือมะพร้าวเป็นมะพร้าวแก่แล้วก็เป็นมะพร้าวของชาวบ้านที่ปลูกเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ ซึ่งบางทีก็จะใช้เป็นน้ำตาลปึกหรือ น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ส่วนผสมที่สำคัญนะคะก็คือมี เป็นน้ำนะคะ เราเอาไปต้มเป็นส่วนผสมระหว่างน้ำตาลนะคะ กวนจนนะคะน้ำค่อนข้างจะเหนียว แล้วก็นะคะนำส่วนผสมมาลงอยู่ ในกระด้งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะนำนะคะส่วนผสมที่เป็นน้ำมาคลุกลงใน ข้าวตอกกับข้าวพอง และที่ขาดไม่ได้นะคะ จะมีคุณค่าทางอาหารมากก็คืออันนี้คือ เมล็ดถั่วลิสงนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีงานะคะ อันนี้คือคั่วเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว จะเป็นงาสุกเพราะฉะนั้นการถนอมอาหารโดยเป็นข้าวกระยาสารทเนี่ยจะเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญก็คือกระยาสารทจะใช้ในพิธีกรรมการแซนโดนตา เดี๋ยวเราจะพาไปดูพิธีการแซนโดนตาของพี่น้องเชื้อสายเขมรแล้วก็เชื้อสายกุยนะคะ อยู่ใน 3 จังหวัดก็คือบุรีรัมย์สุรินทร์และก็ศรีสะเกษค่ะ ขอเดี๋ยวเราไปดูพิธีกรรมในการใช้ขนมพื้นบ้านแซนโดนตาค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ ในส่วนของพิธีกรรมนะคะก็คือบุญเดือน 10 หรือบุญสารทเดือน 10 นะคะ จะเป็นการแซนโดนตาเพื่อบูชาบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นกุศโลบายของคนโบราณที่จะให้ลูกหลานที่อยู่ต่างถิ่นเนี่ยกลับมานะคะ เพื่อเซ่นไหว้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งในการจัดสำรับนะคะก็จะมี ข้าวสุก มีกล้วย มีมัน มีผลไม้ มีเหล้า มี อาหารพื้นบ้านเป็นกับแกล้มนะคะ ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะก็จะเป็นเหล้าขาว มีน้ำส้มนะคะ มี ข้าวต้มใบมะพร้าวนะคะ ขนมฝักบัวนะคะ ส่วนประกอบนะคะ แล้วก็จะมีนะคะเขาเรียกว่าขันห้าให้ลูกหลานได้ขอขมานะคะ บรรพบุรุษนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ในพิธีการแซนโดนตาก็คือกระยาสารทของตำบลของเรานะคะ ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อป นอกจากนั้นก็จะมีเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ ที่จะเหมือนไหว้ปู่ย่าตายายให้นำกลับไปใช้ในเมืองสวรรค์ในส่วนที่เขาปล่อยดวงวิญญาณบรรพบุรุษมานะคะ ก็จะประกอบค่ะ หลังจาก บุญสารทอันนี้ภาษาเขมรจะเรียกว่าเบญทมหรือ การแซนโดนตานะคะ ก็จะมีขันห้านะคะ มีขนมนมเนยต่างๆ ประกอบพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันรุ่งขึ้นจะเป็นวันพระ ก็จะพากันไปเอาไปทำบุญที่บ้านที่วัดนะคะ ไปทำบุญที่วัด เสื้อผ้าพวกนี้ก็จะเก็บกลับมาคืนนะคะ หลังจากที่กรวดน้ำแล้ว เสร็จจากนั้นนะคะ ลูกหลานจะกลับกรุงเทพจะกลับไปทำงาน ก็จะมีการผูกแขนนะคะ ผูกข้อมือให้ แล้วก็เอาขนมกลับไปเพื่อที่จะไปรับประทานนะคะ เพราะว่าขนมนี้เก็บได้นานนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่เราส่งขายทั่วประเทศจริง ๆนะคะค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ที่อื่นขาย 3 ถุงร้อยแต่เราขาย 4 ถุงร้อยนะคะ ก็สามารถสั่งได้ค่ะ เราทำตลอดทั้งปีนะคะ ของชุมชนบ้านตะโกนะคะ